ทุกท่านครับ ในประเทศนี้ พี่น้องคนไทยทุกคนที่มีบัตรมีสัญชาติคนไทยนะครับอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เจ็ดสิบ นะครับ ผมพูดคร่าวๆเป็นภาษาชาวบ้านอย่างนี้ผมจะไม่อ่านหมดนะครับ รัฐพึงส่งเสริมและคุ้มครองนะครับ พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์ให้อยู่ ตามวิถีชีวิตอัตลักษณ์ดั้งเดิมนะครับนี่คือข้อหนึ่งในรัฐธรรมนูญ มาตรา เจ็ดสิบ นะครับ ปัญหาเรื่องที่ดินนะครับ นะครับปัญหาเรื่องที่ดินปัญหาการทำมาหากิน ค่อนข้างหรือส่วนใหญ่จะเป็นกฎหมายลูกกฎหมาย กระทรวงทบวงกรมที่เป็นข้อกฎหมายที่ พวกเรา มีความกังวลยกตัวอย่างนะครับพรบพระราชบัญญัติ ป่าไม้อุทยานนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเฉพาะมาตรา หกสิบสี่ ที่เราพูดกันเสมอเสนอเสมอว่า มาตราที่ต้องรางวัดนะฮะทุกคนต้องไปจดแจ้งภายใน สองร้อยสี่สิบ วันซึ่ง หมดเขตแล้วอย่างไรนะครับ ขอพาดพิงว่าก่อนหน้านั้นคณะกรรมาธิการนะครับเด็กเยาวชนและชาติพันธุ์ที่เรามาเนี่ยนะฮะสั้นๆเรามารับเรื่องไปนะครับได้เชิญเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะฮะ เชิญกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมา ให้คำตอบว่า ทำไมครับปัญหาของเราทำไมถึงต่อไฟเข้าไปในหมู่บ้านไม่ได้ ทำไมถึงสร้างทางเข้าไปในหมู่บ้านไม่ได้ ทำไมไม่ได้เลขที่บ้าน ทำไมถึงขุดบ่อน้ำประปาไม่ได้นะครับล้วนแล้วติดขัดผิดด้วยข้อกฎหมายทั้งนั้นนะครับซึ่งอย่างที่กี้ผมอธิบายมาคือท่านก็ทำตามหน้าที่ที่กฎหมายบังคับไว้ นะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับพรบปีพศ สองห้าสามห้า มาตรา สามสิบเจ็ด ข้อ สามสิบแปด นะครับ นะฮะ ผมจะอ่านคร่าวๆให้ทุกท่านได้ฟังตามนี้นะครับเขียนไว้ว่ายังไงฮะ มาตรา สามสิบแปด ในเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าห้ามมิให้ผู้ใดยึดถือครอบครองที่ดินหรือปลูกสร้างสิ่งก่อสร้าง สิ่งใดตัดโค่นแผ้วถางหรือทำลายต้นไม้ ห้ามทุกอย่างหมดเลยครับ แต่ให้ท่านอธิบดีถ้าจะทำการที่พักต่างๆหรือ ทำการอย่างใดอย่างหนึ่งท่านอธิบดีมีอำนาจในการ สั่งการอย่างใดอย่างหนึ่งได้ นะฮะอันนี้คือแม้คุณจะอยู่ก่อนพรบกฎหมาย คุณก็ถูกครอบ ถูกปิดกั้นด้วยข้อกฎหมายข้อนี้หมดเลยนะฮะทำไมครับ บ้านแม่กองน้อยแม่กองใหญ่นะครับ การจะปักเสาพาดสายเข้าไปข้างในนะฮะ หนังสือที่คสช คตร ที่หกสิบเอ็ดนะครับ การขยายไฟฟ้าเข้าไปในหมู่บ้านนะฮะเขาใช้คำว่าการจะปักเสาพาดสายไฟเข้าไปนะครับ เอกสารสิทธิ์ที่ดินที่จะขุดเพื่อปักเสาพาดสายไม่มีเอกสารสิทธิ์ทำไม่ได้ครับ หมู่บ้านคุณจะอยู่มาเป็นร้อยปีไม่มีเอกสารสิทธิ์ข้อนี้ไงครับที่ปักเสาพาดสายเข้าไปในหมู่บ้านไม่ได้ นะครับ แต่ มันมีข้อคิดครับ ก็อยากจะฝากทางเจ้าหน้าที่ด้วยว่า เราจะใช้หลักในการ ปกครองโดยใช้นิติ รัฐอย่างเดียวเนี่ย คงเป็นเรื่องที่เราคงต้องไปคำนึงคิดกันใหม่นะฮะสถานีอนามัยอยู่ข้างๆเสาไฟฟ้าต่อไฟมาใช้ไม่ได้ครับ วัคซีนที่จะใช้ในสถานีอนามัยนะฮะที่เป็นการดูแลสาธารณสุขของพี่น้องชาวบ้านคนไทยต้องเอาวัคซีนไปแช่ถึงอุ้มผาง หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรครับ สถานีอนามัยที่เป็นหน่วยงานรัฐใช้ไฟฟ้าไม่ได้ นะฮะ เสาอากาศที่จะใช้สื่อสาร ในการสื่อสารกันหรือเด็กนักเรียนจะสื่อสารในช่วงวิกฤตโควิดเรียนผ่าน ออนไลน์ เสา อากาศที่ส่งสารนั้น ทราบมาว่าตั้งแล้วแต่ถูกรื้อ โรงเรียนนะครับ มี คอมพิวเตอร์อยู่ในโรงเรียน แต่ไม่สามารถต่อไฟฟ้าไปให้เด็กนักเรียนเรียนได้เขาใช้เครื่องปั่นไฟนะฮะไฟไม่เสถียร เครื่องไฟฟ้า คอมพิวเตอร์พังหมด นี่คือปัญหาของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่ อาศัยอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ป่าสงวนป่าอุทยาน ซึ่งในขณะนี้นะครับ ทาง รัฐสภานะครับ เขาได้ รวบรวมปัญหาทั้งหมดนะครับรวบรวมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับที่ดินทั้งหมดรวบรวมเป็นพรบปรับปรุงนะฮะกระทรวงทบวงกรมซึ่งขึ้นตรงกับสำนักนายกละซึ่งไม่รู้ว่าข้างหน้าจะออกมายังไงแต่นี่คืออธิบายพวกเราได้ทราบว่านี่คือข้อติดขัด ทั้งพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งลำบากใจในการ ดำรงอยู่หรือแก้ไขปัญหาให้กับพวกเรานะครับ นี่คือทางออกทางหนึ่งที่กรรมาธิการ ในสภาผู้แทนราษฎรมารับปัญหาเพื่อที่จะเอาปัญหาทั้งหมด เอาไปศึกษาเป็นข้อมูลเพื่อออกกฎหมายที่เป็นธรรมที่สุดกับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อย่างเมื่อก่อนนะฮะผมยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ กฎหมายพรบป่าไม้อุทยานปีหกสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่งจะออกใช้ ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ยังสำรวจไม่ทั่วถึงหมดนะครับแต่เจ้าหน้าที่มาตอบในสภาว่าสำรวจหมดแล้วอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนนะครับและกติกา ออกพรบปีที่แล้วนะครับสามารถลบล้าง ตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบที่ชาวบ้านอยู่ ตามวิถีอัตลักษณ์ดั้งเดิมที่รัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบคุ้มครองอยู่ ตกไปเลยนะครับสิทธิ์ของท่านคือผู้เช่าตลอดไปอันนี้คือข้อกังวลเรื่องข้อที่ชาวบ้านยังไม่ยอมรับนะท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่รับฟังอยู่ตรงนี้นะฮะผมเข้าใจและชาวบ้านอาจจะเป็นการทำความเข้าใจระหว่างชาวบ้านกับท่านว่านี่คือความในใจของชาวบ้าน ขอพูดผ่านให้ทุกท่านได้รับทราบหรือเป็นข้อคิดของพวกเราว่าเราจะ หาทางออกที่เป็นธรรมที่สุด และก็ทุกคนยอมรับได้อย่างไร ในเมื่อรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบก็คุ้มครองเราอยู่ ฉะนั้นนะฮะกฎหมายลูกที่กำลังจะออกหรือ ข้อปฏิบัติต่างๆที่ปฏิบัติในพื้นที่เราจะทำอย่างไรนะครับประเด็นแรกนะฮะผมก็อยากจะฝากทุกท่านได้รับทราบรวมทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่าการที่จะออกกฎหมายใดๆออกมาควรที่จะคำนึงถึงสิทธิความเป็น พลเมืองความเป็น กลุ่มชาติพันธุ์ที่มีวัฒนธรรมอัตลักษณ์ดั้งเดิมที่กฎหมายรัฐธรรมนูญคุ้มครองและปฏิญญาที่รัฐไทยได้เซ็นไว้กับนานาประเทศนะครับประเด็นที่สองระหว่าง ที่เรายังไม่ได้ข้อสรุปเรื่องที่ดินนะฮะทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ที่ดินหรืออื่นๆอย่างไรก็ช่างนะฮะ เราขอถือโอกาสพบปะกันในวันนี้ไม่ใช่กลับไปโดยมือเปล่านะครับหรือพี่น้องทุกท่านที่มาคุยในวันนี้ล้วนแล้วแต่ฝากทั้งนั้นเลย มันน่าที่จะถึงเวลาที่ไม่ฝากกันแล้วครับนะมาลงมือแก้ไขปัญหาด้วยกันครับพี่น้องทุกท่าน ทั้งพี่น้องชาวบ้านและเจ้าหน้าที่และฝ่ายปกครองท่านนายอำเภอก็นั่งอยู่ที่นี้ได้นะครับผมขอเสนอสองหยุดนะครับ ทุกท่านเห็นด้วยหรือไม่เดี๋ยวผมขอคุยในเบื้องต้นในวันนี้นะครับสองหยุดนะครับหนึ่ง ชาวบ้านต้องหยุดนะครับบุกรุกที่ป่า นะครับ ทำกินเฉพาะที่ทำวันนี้ หยุดบุกรุกที่ป่า สอง หยุดที่สองเจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานนะครับหยุดจับกุมพวกเราไว้ก่อนทุกท่านเห็นว่ายังไงครับ ถ้าทุกท่านเห็นด้วยตามที่ผมขอเสนอในวันนี้ยกมือครับ วันนี้เป็นมิตินิมิตหมายที่ดีนะครับว่าเราจะร่วมกันสร้างสรรค์ประเทศนี้รักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเราจะไม่ใช่คู่อริกันโดยใช้ ฉันทามติในวันนี้สองหยุดเจ้าหน้าที่ จะหยุดดำเนินคดีกับพวกเราประเด็นที่สามนะครับ ถ้าเราเห็นด้วยตามนี้นะครับ ขอความชัดเจนนะครับ ให้ ชาวบ้าน ล้วนแล้วแต่เป็นผู้นำทั้งสิ้นนะครับตั้งกรรมการวันนี้ได้ไหมเจ้าหน้าที่นะฮะท่านผอ.ล้วนแล้วเป็น ผู้ทรงคุณวุฒิ เราตั้งกรรมการในวันนี้เพื่อร่วมกันแก้ปัญหา เราจะร่วมกันดูแลป่ายังไงดับไฟป่าอย่างไรเราจะร่วมกันปลูกป่าอย่างไรนะครับเราเกิดขึ้นที่นี่ได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกท่านคิดและเจ้าหน้าที่คิดด้วยนี่คือมิติใหม่การอยู่ร่วมกันระหว่าง เจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานเราหนีกันไม่พ้นครับเราอยู่ประเทศนี้ร่วมกัน เราต้องเป็นเพื่อนกันเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาที่บ้านเราเชิญมากินข้าวนะกินข้าวกินน้ำได้เราไปถึงป่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ติดขัดอะไรเราจะช่วยกัน โมเดลนี้ทุกท่านเห็นด้วยหรือไม่ครับช่วยยกมือให้ผมเห็นหน่อย เห็นด้วยไหมครับ ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับผมอยู่ในกรรมาธิการวิสามัญ นะกัญชงนะฮะผมเป็นรองประธานคนที่หนึ่ง เรากำลังศึกษาว่ากัญชงในตลาดโลกมูลค่า หนึ่งแสน สองหมื่น ล้าน นะครับ เราจะแบ่งตรงนั้นมาเป็นพืชเศรษฐกิจให้ พี่น้องชาวไทยไม่ใช่เฉพาะแต่พี่น้องชาวม้งหรือพี่น้องชาติพันธุ์อย่างไรนะครับตอนนี้อยู่ระหว่าง กำลังศึกษาหาหนทางปลดล็อกกัญชงออกจากพืชเศรษฐกิจประเภทที่ห้านะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจให้กับพวกเราว่าและเจ้าหน้าที่ทุกท่านได้ทราบว่า พืชกัญชงเป็นพืชที่พี่น้องชาวม้งเก็บสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับปลูกอนุรักษ์ไว้จนถึงวันนี้พูดได้เต็มปากเลยนะครับฉะนั้นแค่ชื่อ ที่ไม่รู้เพราะคนพื้นเมืองเจ้าหน้าที่ไม่รู้ต้นมันคล้ายกัญชงกัญชาก็เลยใช้ชื่อแค่ กัญชงลงไป นะครับในมูลค่าตลาดโลกเป็นพืชที่กำลังจะเป็น พืชเศรษฐกิจฉะนั้นในระหว่างนะครับในระหว่างที่หาข้อสรุปจะปลดล็อกออกไปนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจทุกหน่วยงานด้วยว่า นะฮะ รอ คณะรัฐมนตรีในสภาผู้แทนราษฎรหาข้อสรุปให้ปลดล็อกท่านนายอำเภอด้วยนะครับอย่าเพิ่งกระทำการใดอันทำให้เกิดความขัดแย้งในจิตใจขึ้นมานะครับและพี่น้องชาติพันธุ์ทุกท่านครับ พืชชนิดนี้ เป็นพืชที่ทรงคุณค่าของประเทศไทยครับของประเทศไทยและโลกเขามองคุณค่าของพืชชนิดนี้อย่างอย่างมโหฬารเราคือตัวแทนที่ถอดบทเรียนทั้งหมดถึงเวลาแล้วครับเราจะต้องก้าวผ่านความขัดแย้งทุกมิติไปถึงเวลาเราที่จะมาจับมือสร้างประเทศนี้ด้วยกันครับ